สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาค่ะพี่วันนี้มีพระดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่จ๋ามาค่ะอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นไม้ค่ะพี่เป็นหลวงปู่สุขนะจ๊ะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าจะเป็นไม้จ้ะจะเป็นไม้แบบตั้งอย่างนี้จ้ะพี่จะเป็นไม้แบบตั้งอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะพี่เป็นของหลวงปู่สุขนะจ๊ะบานนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพนะคะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะมีห่วงด้วยนะคะพี่คุณลุงเจ้าของก็บอกว่าเมื่อ เนี่ยจะเป็นห่วง จะแขวนก็ได้หรือจะแบบตั้งก็ได้แล้วแต่ความศรัทธาจ้ะพี่นะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะคะพี่เดี๋ยวขยับให้ดู นะคะพี่อันนี้ด้านหลังจะเป็นรอยจานจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นรอยจานอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ ถามว่าบานใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะจ๊ะพี่ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากจ้ะพี่จ๋านะคะขนาดกลางจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นไม้อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ นะคะ ใต้ฐานจะเป็นไม้อย่างนี้เลยจ้ะพี่สนใจยังไงอยากดูเพิ่มเติมนะคะพี่ถ้าเกิดดูแล้วไม่ชัดก็ add ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ นะคะพี่จะเป็นมีแผ่นทองแปะอย่างนี้นะคะพี่แล้วก็มีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานนะจ๊ะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะพี่นะคะ ขอไปที่ 1,200 บาทจ้ะพี่ 1,200 บาทปลายทางคิดแค่50 บาทพอจ้ะพี่จ๋า เอาไปตั้งก็ได้หรือจะแขวนก็ได้แล้วแต่คนศรัทธานะคะพี่นะคะน่าจะมีเป็นรอยแขวนอยู่จ้ะพี่นะคะ นะคะพี่อันนี้คือด้านบนนะจ๊ะพี่นะคะพี่ดูความเก่านะคะเก่ามากจ้ะพี่เก่าจนติดมือแม่ค้าแล้วค่ะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะตรงข้างล่างนี่ก็จะมีแบบแปะทองค่ะพี่นะคะ ตรงด้านล่างนี่แปะทองอันนี้เหมือนเขียนอะไร อันนี้เหมือนเขียนอะไรหนูก็หลวงปู่ น่าจะเขียนว่าหลวงปู่สุขแต่ตรงเนี้ยหนูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขอะไรค่ะพี่นะคะ ตรงนี้ค่ะพี่นะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขพศอะไรหรือเปล่าค่ะพี่แต่หนูได้มาสภาพนี้แหละค่ะ ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูอันเล็กๆกันต่อเลยจ้ะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ หนูแต่งแป๊บนึง ฉากหลังไม่ต้องไปมองนะคะพี่ <laughs> ฉากหลังไม่ต้องมองนะจ๊ะ ปรับแป๊บนึงจ้ะ โอเคจ้ะพี่ โอเคนะจ๊ะ ชัดไหมจ๊ะ ชัดไหมเอ่ยนะคะ แป๊บนึงจ้ะพี่ โอเคจ้ะ อันนี้จะเป็นขันน้ำมนต์จ้ะ ขันน้ำมนต์เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ปิดตามีอยู่5องค์ ขันน้ำมนต์ปิดตาจะมีอยู่5องค์5องค์นี้นะคะพี่ในขันแล้วก็มีรอยจานค่ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ขันน้ำมนต์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ 0840659180 จ้ะเป็นขันน้ำมนต์ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะจ๊ะเป็นขันน้ำมนต์ปิดตาหลวงปู่ยิ้มจะได้มาแบบนี้เลยจ้ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่ นะคะ ประมาณนี้จ้ะ นะคะ วัดจากตรงกลางนิ้วกลาง ไม่ถึงข้อมือนะจ๊ะอยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะขอไว้ที่ 1,200 บาท 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ตามภาพนะคะพี่มีดหมอหลวงพ่อเดิม 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยค่ะพี่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทได้มาแบบนี้จ้ะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ได้มาแบบนี้ค่ะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไรค่ะพี่แต่รู้ว่าเหรียญเป็นหลวงพ่อเดิมได้มาแบบนี้เลยจ้ะ ได้มาทั้งชุดอย่างนี้เลยค่ะพี่ไม่แน่ใจว่า เขาไปทำอะไรมาแต่หนูได้มาแบบนี้เดิมๆอย่างนี้ค่ะ เอา600 บาทพอจ้ะเขียนว่าวัดหนองโพนะจ๊ะ นะคะพี่ตามภาพค่ะมีเข็มขัดแล้วก็เป็นผ้าเก่าๆอย่างนี้ค่ะพี่หนูก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไร600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นตะกรุด ไม่ทราบจ้ะพี่ดอกเล็กๆป้อมๆอยู่ในกรอบอย่างนี้พร้อมห่วง2อันจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะได้มาแบบนี้เลยค่ะแถมห่วงให้ด้วยจ้ะพี่600 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหนังจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ตะกรุดหนังนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าขานะคะตามภาพนะคะ500บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่มาเป็นหนังมาเป็นขนอย่างนี้เลยจ้ะ ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะ ไม่ทราบที่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่ เป็นหัวนโมจ้ะ แล้วก็ข้างๆนี่เหมือนถักเชือกแล้วก็มีห่วงเป็นเชือก700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เป็นหัวนโมนะจ๊ะหัวนโมค่ะพี่นะคะถักเชือกอย่างนี้ค่ะพี่เก่าๆอย่างนี้ค่ะ ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้เป็นแหวนจ้ะ800บาทจ้ะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่ามีรอยจานด้านบนค่ะ800บาทจ้ะพี่สำหรับวงนี้จ้ะ ตามภาพเลยนะคะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับแหวนเก่าๆวงนี้จ้ะ ส่วนอันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้ว่าเขาเรียกลูกว่าอะไรจ้ะพี่500บาทพอจ้ะ ลูกเขียวๆอย่างนี้นะคะพี่พร้อมกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะ500บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าลูกเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จ้ะพี่จ๋ามาใหญ่ๆป้อมๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่600บาทจ้ะ600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทไม่แน่ใจว่าหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระหน้าปก ด้านในจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้จ้ะ600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทด้านในจะมีปิดตา3องค์แต่ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรบ้างดูกันเอาเองจ้ะ เป็นสีผึ้งนะจ๊ะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะด้านนอกจะเป็นพระน้ำปกนะจ๊ะ600บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยปักคำปิดตาเส้นเล็กน่าจะใส่ข้อมือหรือเปล่า 1,000 บาทจ้ะ และมีเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะเป็นปิดตาค่ะพี่เม็ดประคำอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ นะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะจ๊ะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าสมเด็จอะไรจะพี่มาแบบเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ มองยากนิดนึงนะคะพี่พระที่อยู่ในกรอบพลาสติกอะเวลาจะมาอย่างนี้แสงมันจะสะท้อนกันจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่องค์นี้ไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญจ้ะพี่จ๋าจังหวัดราชบุรีค่ะพี่เขียนว่าวัดทุ่งแหลมอะค่ะพี่ อะไรเนี่ยอาจารย์ อะไรไม่รู้อินนกาโมอะไรทุกอย่างค่ะพี่นะคะ500 บาทพอจ้ะพี่ จังหวัดราชบุรีนะคะพี่ขาเขียนว่าจังหวัดราชบุรีด้านหลังจะเป็นหนุมานจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นหนุมานอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันค่ะ วัดนกกระจาบจับขอบอย่างนี้นะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเริ่มจับขอบเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกั่นจ้ะพี่ตามสภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะมีรอยจานนะคะพี่ มีรอยจานนะคะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ ไอ้เมกพัดไอ้เมกสิทธิ์ เขียวๆจ้ะ600 บาทจ้ะ เนื้อเมกสิทธิ์มีรอยจาน600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เหรียญนี้นะจ๊ะ หลวงพ่อพิงค์จ้ะ500 บาทพอจ้ะพี่ เหรียญพ่อพิงค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อกวยจ้ะ จังหวัดชัยนาทวัดโกสิตาราม500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญพ่อกวยจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อพระพุทธเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ส่วนอันนี้มาในรูปแบบเป็นระฆังจ้ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ลำปางค่ะพี่เขียนว่าลำปางค่ะพี่500 บาทจ้ะ ถ้าจะปิดบอกว่าที่เป็นทรงระฆังนะจ๊ะนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่หลวงพ่อพรหมหลังตอรีดนะจ๊ะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมหลังตอรีดนี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะพี่ก้นดินไทยนะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ก้นดินไทยนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปลายทาง50 บาทจ้า อันนี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆกพัดจ้ะมีรอยจานจ้ะ องค์ดำๆอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะดำๆมีรอยลงทองแปะหน้าแล้วก็มีรอยจานค่ะ600 บาทจ้า อันนี้จะเป็นท้าวเวสหลวงปู่หมุนจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ ท้าวเวสหลวงปู่หมุนขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อไปองค์เล็กนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ทราบเนี่ยต่อโค้ดด้วย เนี่ยโค้ดตรงนี้หนูไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะพี่ กลมๆเนี่ยค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อไปจ้ะ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ เหมือนรอยตัดมานะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอุ้ยร่วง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  อันนี้ก็เหมือนกันนะจ๊ะพี่เป็นรูปหล่อจ้ะหลวงปู่ทวด500 บาทเหมือนกันจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่สำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดองค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อคนจ้ะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อคนวัดบางแสะนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นปิดตาพ่อยิ้มจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาหลวงพ่อยิ้มนะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ ปิดตาหลังแบบขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อย่างนี้เลยนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยจ้ะพี่ 0840659180 นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ